รู้อริยสัจสี่ความทุกข์เหลือน้อย สิ่งที่ใครๆในโลกไม่ได้ตามปรารถนา ภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการเหล่านี้ อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนา ห้าประการคือ ฐานะที่หนึ่ง สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา อย่าแก่เลย ฐานะที่สอง สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา อย่าเจ็บไข้เลย ฐานะที่สาม สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา อย่าตายเลย ฐานะที่สี่ สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา อย่าสิ้นไปเลย ฐานะที่ห้า สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดา อย่าวินาศเลย ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา และสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดา ฐานะทั้งห้าประการนี้ อันได้แก่ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความสิ้นไป และความวินาศ เป็นของธรรมดานั้น ก็ย่อมเกิดสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความสิ้นไป ความวินาศเป็นธรรมดาเกิดแล้ว ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ก็จะไม่พิจารณาโดยให้เห็นเป็นประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความสิ้นไป และความวินาศ จะเกิดสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้ว สิ่งที่มีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความสิ้นไป ความวินาศ ย่อมเกิดแก่สัตว์ทั้งปวง ที่มีการมา การไป การจุติ การอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความวินาศ ความสิ้นไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้ว ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ จะมามัวเศร้าโศก กระวนกระวาย ร่ำไรรำพัน ทุบอกร่ำไห้ ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อย กายก็เศร้าหมอง การงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจ มิตรสหายก็เศร้าใจ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ ถูกลูกศรแห่งความโศก อันมีพิษเสียบแทงแล้ว ทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความวินาศเป็นธรรมดา เกิดแก่อริยสาวกนั้นแล้ว อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่เป็นฐานะห้านั้น จะเกิดสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้ว สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ความตายเป็นธรรมดา ความสิ้นไปเป็นธรรมดา ความวินาศเป็นธรรมดานั้น ย่อมเกิดแก่สัตว์ทั้งปวง ที่มีการมา การไป การจุติ การอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่เป็นฐานะทั้งห้าเกิดขึ้นแล้ว อันได้แก่ความแก่เป็นธรรมดาเกิดแล้ว ความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเกิดแล้ว ความตายเป็นธรรมดาเกิดแล้ว ความสิ้นไปเป็นธรรมดาเกิดแล้ว ความวินาศเป็นธรรมดาเกิดแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมไม่เศร้าโศก ไม่กระวนกระวาย ไม่ร่ำไรรำพัน ไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ ไม่ถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับนี้ ถอนลูกศรแห่งความโศก อันมีพิษเสียบแทงแล้ว ของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ อันทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ อริยสาวก เป็นผู้ไม่มีความโศก ถอนลูกศรได้แล้ว ย่อมปรินิพพานด้วยตน ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล คือฐานะห้าประการ อันสมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนา รู้อริยสัจสี่ ความทุกข์เหลือน้อย